สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องอ๊อดเทอร์โบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ก็พักรถอีกครับ ตามเดิม ออกมาแต่เช้าเลยครับวันนี้ ก็ เติมพลังกาแฟครับ วันนี้ของ ใหญ่ชิ้นใหญ่เยอะครับ อลังการ โอ้ นี่เป็นถัง ถังใส่น้ำครับ เป็นผ้า เยอะครับวันนี้เยอะ เยอะมาก ของใหญ่ ของชิ้นใหญ่ครับ
นะคะเชิญค่ะกดติดตามที่รับที่น้องทำการนะคะก็ใช้เลยนะคะ อ้าวไม่เข้า
เติมพลังกันก่อนครับวันนี้ เปิดหน้าหน่อยดิ อยากเห็นนะฮะ
หนูโดนแกล้งพี่เบื้อง หนูโดนแกล้ง
ไม่แกล้งหรอก
อัดวิดีโอทำไม เกิดอะไรขึ้น
อยู่ในช่อง YouTube แล้ว
เออยังไม่ได้ทำอะไร
อยู่ในช่อง YouTube ทำช่อง YouTube อยู่
เฮ้ย
เข้าไปดูด้วยนะ
ได้ได้ได้ พี่คนส่งซื้อพายเปล่า ชิ้นละยี่สิบหกบาท มีเป็นพายสับปะรดเห็ดไก่ข้าวโพดผักขมก็มีนะคะ
ไม่เอาวันนี้ เอาวัน
เกลือเป็นพิซซ่าสองถาดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะปกติหนึ่งถาดสองถาดหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
กดเอา member ให้นี่หน่อย
ได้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 กด all member ได้เลยจ้ะ ลูกค้าทูชำระผ่านเซเว่นแอปรับแต้มทูรับแต้ม all member สองเท่าเลยนะคะ มีซิมทูใช้หรือยังคะรับเป็นซิมทูเซเว่นไหมคะทดลองใช้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ โอ้ยสุภาพเด้ รับเงินสดลูกค้านะคะสี่สิบบาทค่ะ มีเพื่อนกัน
สาวสวยในเซเว่นครับ พูดเก่งครับ
เงินทอนนะคะสิบเอ็ดบาทขอบคุณค่ะการน่าเชิญใหม่นะคะ การส่งมา
เข้าไปดูด้วยนะ ช่องอ๊อดเทอร์โบร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
ช่อง ช่องอ๊อดเทอร์โบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์จำได้ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะลูกค้าได้หลังเชิญค่ะ
ก็สาวเซเว่นครับ มากินบ่อยครับ รถก็ไม่ได้ล้างครับรกก็รก นี่ลงทุนเอาเสื้อผมเลยนะครับ โอเคครับผมก็ก็จบคลิปกันกันเท่านี้ครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ